ที่ มีที่ดินอยู่231ไร่ ก็จะแบ่งที่ดินปลูกเพื่อปลูกผลไม้ดูซิพี่กี่ชนิดวะเนี่ยก็ค่อยนับนะครับกี่ชนิดลูก เงาะโอ้ยหมึกคุณครู ก็จะมี เงาะลำไยส้มขนุนทุเรียนมังคุด และน้อยหน่า1 2 3 4 5 6 7 8 ติด7ชนิด
เจ็ด
ปลูกทั้งหมดอยู่7ชนิดด้วยกันโดยพื้นที่ปลูกทุเรียนคิดเป็น3เท่าของพื้นที่ปลูกเงาะ ประโยคนี้นะครับทุเรียนคิดเป็น3เท่าของพื้นที่ปลูกเงาะ ส่วนที่เหลือก็แบ่งเท่าๆกันนั่นแหละ และพื้นที่ปลูกแต่ละชนิดคิดเป็น1ใน7ของพื้นที่ปลูกเงาะ คำถามเราค่อยๆอ่านโจทย์ซิคำว่าแต่ละชนิดเป็น1ใน7ของพื้นที่ปลูกเงาะเนี่ย รวมทุเรียนไหม
ฮะ
ไม่รู้
ไม่รู้
ไม่รวม
ไม่ครับ
มันไม่ควรจะรวมใช่ไหมเพราะใช้คำศัพท์ว่าอะไรส่วนที่เหลือเห็นป่ะมันจะมี
ใช่ครับ
ที่เหลือ
ประโยคว่าส่วนที่เหลือ ส่วนที่เหลือก็แบ่งเท่าๆกันและเป็น1ใน7ของพื้นที่ปลูกเงาะแค่นั้นแหละ อ่ะโอเคงั้นทุกคนมาเริ่ม เราควรจะให้ x เป็นตัวแปร แทนอะไรดี เวลาการมอง
น้อยหน่าหรือเปล่าครับ
เงาะ
จะมาแทนน้อยหนาทำไมล่ะ
เงาะ
เงาะเงาะเงาะครับเงาะ
อย่าเพิ่ง เธอต้องแทนอะไรที่มีลักษณะเป็นเชิงลักษณะเล็ก
เงาะ
เงาะครับ
อ๋อ
ๆดีมากที่มันจะพอเห็นนะคะพอเห็นเพราะว่าทุเรียนเป็น3เท่าของเงาะ ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเธอก็อาจจะตีความว่า
มันเกี่ยวกัน
แต่มันเกี่ยวกัน แต่เมื่อกี้นะมีคนตอบน้อยหนาคุณครูว่าก็มีสิทธิ์ได้เหมือนกันนะ ทำไมรู้ไหม เธอลองอ่านโจทย์ดูดีๆซิ อันไหนมีพื้นที่ในการเพาะปลูกน้อยที่สุด ทุเรียนเป็น3เท่าของเงาะ ทุเรียนเยอะเนาะ เงาะก็น้อยใช่ไหม
น้อยหน่าน้อยสุดครับ
และปรากฏว่าไอ้ที่เหลือๆน่ะ เช่นน้อยหนาเนี่ยมันเป็น1ใน7ของเงาะ ติโทแปลว่าน้อยหนายิ่งน้อยอ่ะยิ่งปลูกน้อยแสดงว่าตัวที่น้อยที่สุดเนี่ยก็คือกลุ่มของประเภทพวกตระกูลน้อยหนานั่นแหละนะครับอ่ะมีกี่ประเภทนะหนึ่งในนั้นก็คือน้อยหนานะ มีพวกตระกูลน้อยหนา อะไรอีกเนี่ยที่เหลือๆมีลำไย มีกี่ชนิดอ่ะทั้งหมดกี่ชนิดดีมีน้อยหนามีลำไย มีส้ม รวมเบ็ดเสร็จก็คือกี่ชนิดลูก แต่ละชนิดก็คือปลูกเท่ากับ x ไร่ นะครับแต่ละนะแต่ละชนิดนะครับแต่ละชนิด แต่ละชนิดก็คือปลูกเท่ากับ x ไร่ก็หมายถึงว่าน้อยหนาปลูก x ไร่ลำไยกับปลูก x ไร่ส้มก็ปลูก x ไร่ก็ไล่ๆไปนะครับเพราะฉะนั้นคุณครูถามแอนช่วยครูตอบลูก เงาะ ปลูกกี่ไร่ดูซิใครเจอ เงาะปลูกกี่ไร่ ถ้าน้อยนาปลูก x ไร่แปลว่าเงาะปลูกกี่ไร่
3
ฮะ
7x ไร่
7x
7x ไร่
ไร่ถูกต้องถูกต้องก็คือ
ไร่
7x ไร่ ทำไมเป็น 7x ไร่เพราะว่าพื้นที่ปลูกอื่นๆนั้นเป็น 1ใน 7แค่นี้เอง
1 ใน 7 ของพื้นที่ปลูกเงาะ
ของพื้นที่ปลูกเงาะแปลว่าถ้าน้อยหน่ามันปลูก x ไร่เงาะก็ต้องปลูก 7x ไม่ใช่เหรอ
7x
เพราะว่ามันเป็น1ใน7ไง งั้นทุกคนลองตอบคุณครูดีๆซิแล้วทุเรียนล่ะจะต้องปลูกเท่าไหร่ไร่ เจอไหม คำตอบก็คือถ้านักเรียนสังเกตมันจะมีประโยคหนึ่งบอกตรงนี้ ทุเรียนเป็น3เท่าของเงาะ ทุเรียนเป็น3เท่าของเงาะเงาะมันก็คือ 7x 3เท่าของ 7x ก็คือ7 3 21x นั่นเอง
21x
โอเคนะไหนคุณครูตอบเป็นครูชื่นใจสิลูกชื่นใจสิลูก ตกลงไอ้น้อยหนาลำไยมังคุดอะไรพวกนี้ที่มันเหลือๆเนี่ย มันมี5ชนิดใช่ไหมแต่ละชนิดก็เป็น x ไร่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นรวมกัน5ชนิด รวมกันเป็นทั้งหมดกี่ x ไร่
5x ไร่ครับ
ตอบเลย
5x ไร่
5x ไร่ครับ
ก็เป็น 5x ไร่ถูกต้องนะครับแสดงว่าเรารู้ละ ว่ามีพื้นที่ทั้งหมดเท่าไหร่ มันพื้นที่ในการเพาะปลูกทั้งหมดก็ต้องเกิดจากไอ้5ชนิดไปบวกกับเงาะบวกทุเรียนใช่ป่ะก็แปลว่าต้องเขียนเป็น 5x ไปบวกกับเงาะ 7x ไปบวกกับทุเรียน
21x
21x เท่ากับพื้นที่เพาะปลูกทั้งหมด
เท่ากับ
เลขอะไรลูกใครเจอ
231ไร่
231 ครับ
231 ครับ
เท่ากับ
231ไร่ครับ
231นะครับเพราะฉะนั้น x ของเราเท่ากับเท่าไหร่ และครูก็ถามว่าตามโจทย์เลย อยากทราบว่าทีปลูกน้อยหนากี่ไร่ อย่าลืมนะลูกเวลาที่นักเรียนหาพวกอะไรนะ แก้สมการเนี่ยเวลาที่เราสร้างตัวแปรมันก็จะมีหลักง่ายๆก็คือเราพยายามหาตัวแปรที่มันน้อยที่สุดนะให้เราสร้างเป็นตัวแปร x อันนี้เป็นหลักการของมันเลยนะถ้านักเรียนอยากจะหลีกเลี่ยงเศษส่วนนะถ้าเธออยากจะหลีกเลี่ยงเศษส่วนเธอต้องใช้วิธีนี้ก็คืออะไรที่มันเป็นน้อยที่สุดให้เธอเป็น x ไป แต่ถ้าหากว่าเธอเป็นทั้งหมดเป็น x ได้ไหมมันก็ได้อยู่แต่ว่าเธอจะติดเศษส่วนเพียบเลย บางทีมันก็จะรู้สึกว่ายากๆเพราะฉะนั้นวิธีการหลีกเลี่ยงเศษส่วนก็คือเธอหาอะไรที่มันน้อยๆเป็น x ก็จะง่ายกว่า แต่มันก็ไม่ได้แปลว่าสามารถทำได้ทุกๆข้อนะแต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วจะสามารถทำได้ อ้าวมาดูกัน จะต้องตอบอะไรดี เริ่มนะครับเราก็ทำการบวกกันก่อนใช่ไหมมีเลขอะไรมั่งมี5บวก7บวกด้วย21ก็เป็นเลขอะไรวะเนี่ยช่วยคุณหาหน่อยเร็ว เลขอะไรลูก
33x ค่ะ
ได้ 33x ก็คือ231เพราะฉะนั้น x ก็คือ231หารด้วย33นักเรียนอาจจะใช้วิธีการตั้งหารยาวก็ได้นะครับค่อยๆตั้งไปเดี๋ยวคำตอบออกมาเองแหละก็คือเลขอะไรนั่นเอง เลข7 นั่นเองเพราะฉะนั้นได้ว่าเราแก้สมการเรียบร้อยแล้วว่าเท่ากับเลข7ต่อไปสิ่งที่คุณครูถามก็คืออยากทราบว่าทีปลูกน้อยหนากี่ไร่
7 ครับ
งั้นเธอก็ต้องมาตีความก่อนว่า x ที่เราหามาคืออะไร x ที่หามาคืออะไรเห็นนี้ไหมเราก็บอกไปแล้วนี่ว่าไม่ว่าจะเป็นน้อยหนาลำไยส้มอื่นๆไอ้5ชนิดนั่นแหละแต่ละชนิดมันก็ปลูก ชนิดละ x ไร่
ไล่ครับ
เอาก็แปลว่าน้อยหนาสิถูกต้องป่ะก็คือน้อยหนาไง ดังนั้น b ของเราที่บอกว่าน้อยหนากี่แล้วก็คือเลข
7ครับ
7นั่นแหละนะครับ แสดงว่าตัวแปรของเรานั้นก็เป็นคำตอบได้ทันทีเลยนะครับ